บางคนไม่รู้ใช้วิธีการเคาะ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 ไปเรื่อยๆกว่าจะถึงถูกไหมครับมันก็ใช้เวลานานนะครับ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเรียนรู้การใช้งาน Microsoft Word เบื้องต้นไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการจัดรูปแบบบรรทัดการเยื้องการย่อหน้าต่างๆนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีข้อความมาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับผมสมมุติเพื่อนๆจะทำ บทความอะไรต่างๆสักอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะต้องมี หนึ่งหัวข้อนะครับก็คือหัวข้อเรื่องหรือหัวเรื่องนั่นเองนะครับสอง การเริ่ม ข้อความเนี่ยมันต้องเริ่มด้วยการ เยื้องนะครับกดเยื้องนะครับแบบนี้นะครับก็คือย่อหน้าลงมานั่นเองนะครับสมมุติสมมุติเรื่องนี้นะครับจบไปแล้วหนึ่ง หนึ่งตอนแล้วก็ย่อหน้ามาอีกย่อหน้าหนึ่งเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะทำให้เนื้อหาข้อมูลหรือบทความของเรามันดูน่าอ่านมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้วทุกอย่างเหมือนกันหมดเท่ากันหมดนะครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนคือเริ่มต้นอันไหนคือสิ้นสุดถูกไหมครับวิธีการนะครับอ่าอย่างหัวเรื่องทำยังไงหัวเรื่องตัวนี้ถึงมาอยู่ตรงกลางนะครับบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้ใช้วิธีการเคาะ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 ไปเรื่อยๆกว่าจะถึงถูกไหมครับมันก็ใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับหนึ่งง่ายที่สุดเลยก็คือมีตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมีให้เรากดชิดซ้ายเลือกชิดขวาเลือกตรงกลางได้หมดเลยเห็นไหมครับชิดขวาของหน้ากระดาษตรงกลางหน้ากระดาษหรือชิดซ้ายหน้ากระดาษนะครับเรานำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ข้างหน้าของเอ่อข้อความที่เราจะตั้งค่านั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ขยับ นะครับขยับตรงกลางนะครับหรือชิดซ้ายชิดขวาก็ได้แล้วแต่นะครับส่วนการย่อหน้านะครับวิธีการก็คือกดที่แท็บนะครับกดที่แท็บในคีย์บอร์ดของเรานะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือใกล้ๆกับอักษรตัว Q นั่นเองนะครับกดไปหนึ่งครั้งเห็นไหมครับถ้าเราคิดว่ามันพอดีแล้วนะครับ เราก็พอแต่ถ้าไม่พอดีสมมติว่าอาจจะน้อยไปก็กดแท็บอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับพอเรากดแท็บอีกครั้งหนึ่งตรงนี้มันจะเลื่อนไปอีกนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มันจะเลื่อนไปอีกซึ่งมันเลย ข้อตรงนี้นะเพราะว่าเราตั้งค่าตรงนี้ไว้นะครับถ้าเพื่อนๆจะให้มันกลับมาให้สิ้นสุดก็คือแค่ลากตรงนี้มาแค่นี้นะครับมันก็จะดูกว้างไปแล้วก็แค่กลับมานะครับแล้วก็แท็บแค่ครั้งเดียวพอจบนะครับนี่ก็คือการกดแท็บเพื่อ ย่อหน้าย่อหน้านั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ในส่วนของ การจัดระเบียบถามว่าทำไมเดี๋ยวผมมาย่อหน้าให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ทำไมดูมันเป็นระเบียบเรียบร้อยจังนะครับทำไมดูมันเป็นระเบียบเรียบร้อยจังทำไมระยะห่างของบรรทัดมันถึงเท่ากันทำไมหน้ากับหลังทำไมถึงเท่ากันนะครับมันมีวิธีการนะครับสมมุติผมแก้ยกเลิกตัวนี้ไปนะครับ ยกเลิกตัวนี้ไปเพื่อนเห็นไหมครับข้อแตกต่างนะครับระหว่างอันนี้ก็คืออันนี้เราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย มัน ข้างหลังมันไม่ตรงกันมันก็จะดูไม่สวยงามถูกไหมครับถ้าเราปล่อยให้ข้างหน้าไม่ตรงกันมันก็จะดูไม่สวยงามเหมือนกันนะครับบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้เราทำให้ซ้ายทำให้ฝั่งซ้ายตรงกันเราก็กดที่ซ้ายแบบนี้เหรอ เรากดที่ซ้ายแบบนี้มันก็ซ้ายไม่ไม่ตรงกันถ้างั้นเราให้มันชิดขวาพอเรามาชิดขวาอ้าวขวาตรงกันแต่ซ้ายไม่ตรงกัน หรือชิดกลางอ้าวกลางยิ่งไปกันใหญ่ถูกไหมครับหรือเราใช้วิธีการนี้ใช้วิธีการนี้ก็ได้ใช้วิธีการตรึงตรึงให้เต็มแนวก็คือให้มันเต็มทั้งหมดเห็นไหมครับหน้าหลังเท่ากันแล้วเห็นไหมครับอันนี้หน้าหลังเท่ากันแล้วแต่เพื่อนๆอย่าลืมสังเกตดูตรงนี้เห็นไหมครับ อันไหนที่เราวักนะครับมันจะห่างมากเลยนะครับ อันไหนที่เราวักเนี่ยมันจะห่างมากมันก็จะดูไม่สวยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ห่างกว่าอันนี้อีกนะครับห่างกันอีกเยอะเลยนะครับวิธีการนะครับมีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นวิธีการที่จัดเรียงนะครับจัดเรียงการเยื้องการย่อหน้าให้ดูเหมาะสมดูสวยงามที่สุดก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆคลุมที่เราจะ ตั้งค่านะครับเสร็จแล้วก็ไปกดที่ตัว นี้นะครับการกระจายแบบไทยนะครับกดปึ้งเห็นไหมครับทุกอย่างย่อมาให้เท่ากันนะครับในระดับที่เหมาะสมนะครับซ้ายก็เท่ากันขวาก็เท่ากันไม่เลยขอบนะครับไม่เลยขอบถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเคาะหรือจัดมุมซ้ายมุมขวามันก็จะไม่สวยงามนะครับนี่คือวิธีการที่ง่ายนะครับแล้วก็โอเคที่สุดแล้วนะครับส่วนระยะห่างเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าระยะห่างตรงนี้นะครับเราจะแก้ไขยังไงนะครับวิธีการแก้ไขระยะห่างตรงนี้หรือว่าเราใช้วิธีการสมมติเราเคาะอุ้ยมันมันหนาเกินมันห่างเกินไปขยับขึ้นมาหรืออันนี้มันห่างเกินไปให้มันชิดกว่านี้ได้ไหม หรือเป็นการจบข้อความหรือยังไงอะไรเงี้ยครับวิธีการทำนะครับ อยู่ที่ตรงนี้สมมติตรงนี้เพื่อนๆเห็นว่า คือเราต้องพิมพ์ข้อความไปอีกนะครับถ้าเกิดมันต้องใช้การพิมพ์ข้อความหนึ่งหน้าแค่หนึ่งหน้านะครับเราต้องทำแค่หน้านั้นหน้าเดียวเราห้ามมีหน้าสองหน้าสามเราแค่หนึ่งหน้าแต่มันพื้นที่มันไม่พอทำยังไงนะครับพื้นที่มันไม่พอทำไงวิธีการนะครับเราใช้วิธีการเยื้องเอ่อวิธีการทำให้ข้อความเนี่ยเข้ามาชิดกันโดยการเลือกที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่คือการตั้งค่าระยะห่างของข้อความ ถ้าผมกดที่หนึ่งเห็นไหมครับ นี่ผมกดเลือกที่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับมันเข้าใกล้กันขึ้นมาอีกนะครับหรือใช้ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเห็นไหมตรงนี้มันจะใกล้ขึ้นมานะครับถ้ากด หนึ่งจุดห้า มันก็จะห่างกันออกไปอีกนะครับ หนึ่งจุดห้า ห่างออกไปอีกสองก็ยิ่งห่างออกอีกก็ไม่สวยนะครับเราก็ใช้เกณฑ์แค่หนึ่งเฉยๆเห็นไหมครับหนึ่งเฉยๆส่วนตรงนี้นะครับถ้าเราอยากให้มันเข้ามาใกล้กันนะครับอันนี้คือ หลังนี่เห็นไหมครับเอาที่ว่างหลังย่อหน้าออกหมายถึงว่าตรงนี้นะครับหลังจบข้อความนี้นะครับหลังจบข้อความนี้ที่ว่างตรงนี้นะครับถ้าเราจะให้มันชิดขึ้นเราก็ใช้เป็นเอาออกคือมีลูกศรเลื่อนขึ้นแบบนี้ครับกดเอาออกเห็นไหมครับมันจะใกล้ขึ้นมาเห็นไหมครับคือบางคนใช้วิธีการ enter มาหนึ่งครั้งเสร็จแล้วย่อตัวอักษรลงย่อตัวอักษรลงแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ได้พอดีสมมติลบไปอย่างเงี้ยครับ นะครับเราก็ใช้วิธีนี้เอานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของการจัดระเบียบการจัดระยะห่างนะครับการกระจายข้อความนั่นเองนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ